สวัสดีครับ ผมวีเรียบหรูจาก K Auto Center นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำรถ rare item อีกหนึ่งคันเลยครับ ของค่าย Mercedes-Benz นะครับ ก็คือ Mercedes-Benz E53 AMG 4Matic คันนี้นี่เองนะครับ รุ่นนี้นะครับไม่มีผลิตแล้วในประเทศไทยนะครับ เป็น rare item อีกหนึ่งรุ่นเลยทีเดียวนะครับ ที่ยังมีอยู่ณตอนนี้ มาพร้อมกับขุมพลังอันแรงมาก ๆ เลยนะครับ ถึง 435 แรงม้า จุดเด่นของคันนี้นะครับก็คือยังมี warranty เหลืออยู่อีก 2 ปี รถในตลาดรถมือ 2 เนี่ย คันนี้เป็นคันเดียวเลยครับ ที่มี warranty เหลืออยู่ ก่อนที่ทุกท่านนะครับ จะได้รับชมความสวยงามของรถคันนี้นะครับ ทั้งภายนอกและภายในเรามารู้ประวัติคร่าวๆของ Mercedes-Benz E-Class กันก่อนดีกว่าครับ Mercedes-Benz E-Class นะครับเป็นรถนั่งประเภทหรูหราขนาดกลางนะครับ ซึ่ง E-Class นะครับแปลมาจากภาษาเยอรมันแปลว่านะครับเครื่องยนต์หัวฉีด รถ E-Class นะครับเริ่มผลิตนะครับตั้งแต่คศ 1935 นะครับจนถึงปี 1984 เปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะครับอย่างเป็นทางการ ซึ่งมีหลายรุ่นมาก ๆ เลยครับ รุ่นแรกนะครับก็คือ W136 เริ่มผลิตตั้งแต่ปี 1935 จนถึงปี 1955 นะครับผลิตรวมยาวนานถึง 20 ปีเต็มเลยครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับเป็นช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ซึ่งเป็นกระแสนิยมมาก ๆ เลยสำหรับคนในสมัยนั้นนะครับ ต่อมานะครับเป็นรุ่น W120 ถูกผลิตตั้งแต่ปี 1953 จนถึงปี 1962 โฉมนี้นะครับจะมีขนาดเล็กลงนะครับทำให้คนนะครับเข้าใจผิดว่าผลิตรุ่นขนาดเล็กจนคล้ายคลึงกับ W180 ในรุ่น S-Class เลยทีเดียว ต่อมานะครับรุ่น W121 นะครับถูกผลิตตั้งแต่ปี 1956 จนถึงปี 1961 เป็นรุ่นฝาแฝดนะครับ แต่เครื่องยนต์จะมีขนาดใหญ่กว่า ต่อมานะครับในรุ่น W110 ถูกผลิตตั้งแต่ปี 1961 จนถึงปี 1968 อันนี้นะครับเขาจะเรียกรุ่นนี้ว่า Fintail จะคล้ายคลึงหรือว่าเหมือนนะครับ W111 นะครับใน S-Class ที่ใช้ฉายาว่า Tailfin ต่อมานะครับรุ่น W114 ถูกผลิตตั้งแต่ปี 1968 จนถึงปี 1976 ถูกออกแบบโดยชาวฝรั่งเศสนะครับ รุ่นนี้นะครับจะมีเครื่องยนต์ดีเซลขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ใช้สโลแกนนะครับรถยนต์สายพันธุ์ใหม่เลยทีเดียว ต่อมานะครับก็เริ่มผลิตรุ่น W123 รุ่นนี้นะครับถูกผลิตตั้งแต่ปี 1976 จนถึงปี 1985 เป็นรุ่นเดียวนะครับที่ประสบความสำเร็จในช่วงระยะเวลา 9 ปี ด้วยโฉมและรูปทรงที่ทันสมัยโฉบเฉี่ยว ฉีกแนวไปจากเดิมเลยทีเดียว ต่อมานะครับก็ถูกผลิตเป็นรุ่น W124 ถูกผลิตตั้งแต่ปี 1984 จนถึงปี 1995 รถรุ่นนี้นะครับจะใช้ชื่อ eclass อย่างเป็นทางการเลยครับ นิยามใหม่นะครับของตัว eclass ก็คือตัว Elegant แปลว่าความสง่างาม ความสลัดสลวย รุ่นถัดไปนะครับก็คือ W210 นะครับจะถูกผลิตตั้งแต่ปี 1995 จนถึงปี 2002 เป็นรุ่นนี้ครับ eclass ได้เปลี่ยนไฟหน้าเป็นตากลม 4 ตา แล้วก็เป็นรุ่นแรกนะครับที่ Minor Change เปลี่ยนรูปแบบของ Mercedes-Benz ไปเลยนะครับ รุ่นถัดมานะครับเป็นรุ่น W211 ถูกผลิตตั้งแต่ปี 2002 จนถึงปี 2009 รุ่นนี้นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับเป็นไฟ 4 ดวงด้านหน้าอยู่นะครับ ต่อมานะครับเป็นรุ่น W212 นะครับถูกผลิตตั้งแต่ปี 2009 จนถึงปี 2015 และก็ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะครับในปี 2009 รุ่นนี้นะครับจะใช้เทคโนโลยีเข้ามามากขึ้นจากรุ่นเดิมๆนะครับมากเลยทีเดียวแล้วก็ใช้เทคโนโลยีควบคุมความเร็วเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวรถด้วยครับ รุ่นถัดมานะครับเป็นรุ่น W213 ถูกผลิตตั้งแต่ปี 2016 จนถึง 2022 ซึ่งรุ่นนี้ครับเป็นดาวเด่นนะครับของทุกๆรุ่นเลยนะครับ มีรุ่น E220D Executive แล้วก็ E220 AMG เป็นตัวประกอบในประเทศนะครับ แล้วก็พอปี 2017 นะครับ ก็จะมีรุ่นที่ 3 นะครับ ถูกผลิตขึ้นมาเพิ่มเข้ามาคือตัว Avantgarde ในปี 2019 นะครับ ก็จะได้เปิดตัวรุ่นใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นตัว E350e เป็นตัว Plug-in Hybrid เพื่อตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่เริ่มประหยัดพลังงานนะครับ ก็จะมาใช้แบตเตอรี่เป็นตัว Plug-in แทนนะครับ ในรุ่น W213 นะครับ ได้มีการเปลี่ยนโฉมหรือว่า Facelift นะครับ มาเป็น E220D AMG Sport แล้วก็สำหรับเครื่องเบนซินนะครับ ก็จะมี E300e Avantgarde แล้วก็ E300e AMG Dynamic นะครับ ซึ่งตัวสุดท้ายของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว E63S Final Edition V8 เครื่อง 4,000 ลิตร ให้กำลังแรงม้าถึง 612 แรงม้า ซึ่งตัว E53 ที่ผมกำลังมาแนะนำให้ทุกท่านชมนะครับ ก็จะอยู่ในรุ่นของ W213 ตัวนี้นี่เองนะครับ ซึ่งเป็นตัว E53 ที่ผลิตในประเทศไทย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับประวัติคร่าวๆนะของ Mercedes-Benz E-Class ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับมาชมคันนี้นะว่า rare item ขนาดไหนนะครับ Mercedes-Benz E53 คันนี้นะครับจะอยู่ในรุ่นนะครับ W213 นะครับซึ่งเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะครับก็คือเครื่อง 6 สูบให้กำลังแรงม้าถึง 435 แรงม้าเลยทีเดียว พร้อมกับขุมพลัง EQ ให้เพิ่มแรงมอเตอร์นะครับถึงอีก 22 แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ เราก็เริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่แล้วนะครับเป็น multi-beam นะครับตัว multi-beam อย่างที่ผมเคยพูดไปนะครับ ก็คือจะมีหลอดไฟนะครับอยู่ในหลอดเนี่ยจำนวนมากนะครับ แล้วก็สามารถเปิดปิดนะครับ เพื่อที่ป้องกันการรบกวนสายตานะครับ หรือว่าการแยงตานะครับของคนที่วิ่งมาฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็เป็นเทคโนโลยีตัวใหม่ของ Mercedes-Benz แล้วนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าที่ใหญ่มากๆเลยนะครับ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัว AMG นะครับ แล้วก็มี ตัวเซ็นเซอร์ทั้งหมดนะครับด้านหน้านะครับถึง 6 ตัว แล้วก็จะมีระบบเซ็นเซอร์ฝังอยู่นะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้านะครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Bird Eye View แล้วนะครับ กล้องจะมีรอบคัน แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับต่างๆ ช่วยเรื่องระบบเกี่ยวกับการเบรก แล้วก็มาด้านข้างนะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์นะครับล้อแม็กลาย AMG ของตระกูล e53 นะครับ ในตระกูลที่เป็น Special นะครับ ไม่ว่าจะเป็น C43 e53 CLS 53 นะครับ จะใช้แม็กลายเดียวกันเลยนะ ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ จะเป็นแม็กลายนี้นะครับ เพราะว่าเป็นของ AMG นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็บ่งบอกถึงการเป็น 4MATIC นะครับ ว่าเป็นการขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับขุมพลังเทอร์โบของเครื่อง V6 ตัวของเครื่อง 6 สูบตัวนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ ก็จะตัดสีดำเพิ่มความดุเข้ามานะครับ แล้วก็สังเกตด้านล่างจะมีกล้องนะครับ เพราะว่าคันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ มันใช้เทคโนโลยี Bird Eye View แล้วนะครับ ด้านข้างมาเนี่ย ก็ถ้าทุกท่านสังเกตนะครับ จะมีวิ่งลวดลายนะครับ ก็คือตัด มีมิติ จะไม่โค้งมนไปหมดเลยนะครับ ก็จะมีเส้นตัดมานะครับ จนถึงด้านหลังเลย แล้วก็มาพร้อมกับระบบ keyless แล้วก็มาถึงด้านหลังนะครับ ก็ฝาถังน้ำมันเนี่ยก็จะเป็นแบบกดนะครับ ฝาถังน้ำมันของรถยุโรปทุกคันเนี่ยก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ Mercedes-Benz ทุกคันนะครับ ถ้าท่านผู้ชมสังเกตนะครับ ฝาถังน้ำมันจะอยู่ด้านขวาของรถทุกคัน ยกเว้นนะครับ ตระกูลซีรีส์ A GLA CLA นะครับ ทุกรุ่นนะครับของซีรีส์ A ทั้งหมดนะครับ จะอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็เป็นรถขับหน้า แต่ส่วนคันนี้นะครับจะเป็น 4MATIC นะครับ จะสามารถขับเคลื่อน4ล้อได้เลย แล้วก็ไล่มาด้านหลังนะครับ ก็ไฟผมชอบการออกแบบดีไซน์ของ ไฟท้ายรุ่นนี้มากๆเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับหนึ่งนะครับเขาออกแบบแบบว่ามันไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ มันพอดิบและพอดีนะครับของกับมุมของตัวรถ และไม่กินไปถึงตัวฝากระโปรงหน้าเหมือนรถเบนซ์ E-Class รุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็ยังให้ความมีมิตินะครับ เหมือนมีกาบเพชรนะครับในโคม แต่ที่ชอบอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือขนาดไฟเนี่ยที่มันมีเล็กขนาดนี้แต่ฟังก์ชันของไฟเนี่ยมันอยู่ครบเลยในโคมเดียวกันเลย จะไม่ถูกแยกออกมาว่าไฟถอยแยกออกมาไม่มีแล้ว จะอยู่ในโคมเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วขึ้นมาก็จะบ่งบอกความเป็นโลโก้ของ e53 นะครับว่า คันนี้นะครับคือ Mercedes-Benz E53 มาพร้อมกับขุมพลังที่มหาศาลเลยทีเดียว พร้อมกับชุดแต่ง AMG ตัดด้วยโครเมียม Mercedes-Benz นะครับ ถ้าสังเกตทุกรุ่นทุกคันนะครับ ก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นโครเมียมก็คือเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถมากขึ้น นะครับ แล้วก็ได้ชุดแต่ง part AMG นะครับสำหรับกันชนท้ายก็คือมีท่อทั้งสองด้านนะครับ มีตัว ลู่ลมนะครับ เป็นตัวลู่ลมของลมที่ผ่านมาทางใต้ท้องรถนะครับ ก็จะมีการดักลมหรือว่า
ไม่ต่อมีเซ็นเซอร์ด้วย
แล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับเหมือนเซ็นเซอร์เตะนะครับมีเซ็นเซอร์เตะอยู่ตรงช่วงนี้นะครับถ้าแบบมือไปโดนหรือขาเราไปอยู่เนี้ยฝากระโปรงท้ายก็จะเปิดขึ้นอัตโนมัตินะครับตัวนี้นะครับจะมีคลิกนะครับตัวเตะนะครับให้ฝากระโปรงท้ายเปิดได้ด้วยนะครับแต่วิธีบางคนเนี่ยชอบเตะช้าๆนะครับมันจะไม่ขึ้นนะครับรุ่นนี้ต้องใช้แบบว่านินจานะครับวิชานินจานิดนึงครับไวๆหน่อยนะครับ นะครับ ก็คือต้องเตะไวๆหน่อยนะครับเพราะว่าพอแหย่เข้าไปเสร็จแหย่เท้าเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ดึงออกมาเลยนะครับฝาท้ายจะเปิดนะครับแล้วก็สามารถเตะปิดได้ด้วยนะครับก็คือ ปุ๊บเห็นไหมครับ แหย่เท้าเข้าไปแล้วก็ดึงเท้าออกนะก็สามารถปิดฝาท้ายได้ด้วยอัตโนมัตินะครับ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์นะครับด้านหลังนะครับจนถึง6จุดเลยทีเดียวนะครับ ทั้งด้านหน้า6จุดหลังอีก6จุดมีกล้องหลังอีกต่างหากนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับจะมีกล้องหลังนะครับอยู่ด้านล่างด้วย นะครับ กุญแจของ Mercedes-Benz รุ่นใหม่ๆนะครับจะไม่คงเอกลักษณ์แบบเดิมๆหรือว่าเป็นขวดน้ำเต้าแล้วนะครับจะเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็คือจะเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชันนะครับเปิดล็อกรถนะครับปลดล็อกนะครับแล้วก็เปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับในดอกดอกเดียวกันนะครับฟังก์ชันก็ยังคล้ายคลึงกับตัวเดิมอยู่แต่เปลี่ยนรูปทรงให้ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แต่ก่อนจะเข้ารถนะครับมันจะมีฟังก์ชันของกระจกข้างนะครับกระจกมองข้างนะครับบางรุ่นเนี่ยจะไม่มีนะครับซึ่งตัวนี้จะมีตัว blind spot นะครับถ้าสังเกตกระจกมองข้างจริงๆมันจะมีตัว blind spot อยู่ตรงกระจกมองข้างด้วยนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัว keyless สมมติว่าถ้าเราจะกดปุ่มล็อกนะครับเราก็กดปุ่มล็อกจากปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับหรือเราจะคล้องมือนะครับก็สามารถเปิดได้เลยเพราะมันจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ยิงอยู่ตรงนี้นะครับถ้าเราคล้องมือแล้วเรายังถือกุญแจอยู่หรือกุญแจอยู่ในตัวเนี่ยก็สามารถเปิดรถได้เลยครับก่อนเข้ามาเนี่ยก็เวลาเราเปิดประตูมาเนี่ยก็ความกว้างของประตูเนี่ยก็เกือบ90องศาเลยนะครับก็ถือว่าเปิดได้กว้างมากเลย แล้วก็มาพร้อมกับลวดลายคาร์บอนนะครับที่แผงประตูนะครับมาพร้อมกับเครื่องเสียง Mercedes นะครับมาพร้อมแบบความเป็นสปอร์ตนะครับตัดด้วยด้ายแดงนะครับสีดำตัดด้ายแดงมีฟังก์ชันเปิดปิดประตูนะครับอยู่ตรงมือจับนะครับเปิดกระจก4บานมีพับกระจกแล้วมองลงมาด้านล่างนะครับก็สามารถเปิดฝาท้ายผ่านตรงนี้ได้ด้วยนะครับไม่ใช่แค่เปิดอย่างเดียวปิดได้ด้วยนะครับสังเกตดีๆนะครับเวลาผมทำให้ดูนะครับก็คือเปิดนะครับเปิดเสร็จปุ๊บนะครับตอนนี้เราเปิดแล้วเป็นฝาท้ายไฟฟ้า แช่ไว้นิดนึงนะครับแล้วก็ปิดฝาท้ายได้ด้วยตัวแผงประตูนะครับก็ประกอบไปด้วย soft touch ทั้งหมดเลยตัดด้วยโครเมียมแล้วก็มีความเป็นสปอร์ตบ่งบอกความเป็นคาร์บอนแล้วก็มี welcome light อยู่ด้านล่างไล่ลงมาด้านล่างนะครับตัว scuff plate นะครับก็จะมีไฟนะครับบ่งบอกความเป็น AMG หรือว่า part แต่งของรถ Mercedes-Benz คันนี้ด้วยครับเบาะนั่งนะครับก็จะเป็นกึ่ง bucket seat นะครับผมก็คือเป็นหนานุ่มนะครับเหมือนขอบพิซซ่าเลยทีเดียวนะครับก็ให้ความเป็นสปอร์ตด้วยนะครับและให้ความนุ่มนวลนะครับเวลาการที่เราลงไปนั่งด้วยนะครับแล้วก็จะมีหนัง Alcantara นะครับแล้วก็จะมีโลโก้นะครับของ AMG อยู่ด้านหลัง ตรงด้านหลังพอดีเลยนะครับ แต่ผมได้ลงไปนั่งแล้วนะครับ ตัวโลโก้เนี่ยไม่ได้ทิ่มหลังเลยนะครับ แล้วก็ตัดด้วยด้ายแดงนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นจากเดิมไปด้วย มาพร้อมกับ belt แดงเบาะนะครับ ก็จะมีตัวดันหลังเพิ่มเข้ามานะครับ ตรงด้านตรงนี้ของเบาะด้วยนะครับผมเบาะเนี่ยสามารถปรับ memory ได้ 3 ตำแหน่งนะครับ ตัวปรับเบาะเนี่ยก็จะอยู่ตรงแผงประตูของทั้ง 2 ด้านครับ ไล่มานะครับจะเป็นฟังก์ชันด้านขวาก่อนแล้วกันนะครับ จะอยู่บนนะครับคอนโซลหน้าที่มีคาร์บอนด้วยนะครับ ก็คือตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวที่มีตัวเซ็นเซอร์จอดต่างๆ หรือว่าเซ็นเซอร์ที่แบบว่ารถขับมาด้านใกล้เราก็จะร้องถ้าคนไม่ชอบก็จะกดปิดได้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตั้งระยะนะครับ จนถึงระยะเบรกอย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ฝั่งขวาสุดนะครับ สามารถให้ปรับระดับความสูงของรถได้นะครับ หรือว่าเราสามารถปรับมาให้เป็นโหมดของความสูงปกติก็ได้ด้วยนะครับ ไล่ลงมานะครับผมก็ Mercedes-Benz นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์การเปิดเตาแก๊สเอ้ยไม่ใช่นะครับ การเปิดไฟหน้าของรถของเขาอยู่นะครับ ก็คือตรงกลางก็จะเป็นออโต้บิดขวามาเนี่ยก็จะเป็นไฟหน้านะครับ หรือว่าจะซ้ายนะครับก็จะเป็นไฟหรี่หรือการจอดฉุกเฉินนะครับ ก็จะมีเลื่อนลงมาตรงจุดนี้นะครับ และฝั่งขวานะครับก็จะเป็นตัวเพิ่มความสว่างของตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็ตรงสุดจุดสุดท้ายก็คือเป็นยังเป็นเบรกมือไฟฟ้าอยู่ด้านล่างครับพวงมาลัยนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยมีหนัง Alcantara นะครับ เพื่อให้เราจับนะครับกระชับมือนะครับ แล้วก็มาเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ แบบของ AMG แบบตัดแล้วนะครับ ฝั่งซ้ายจะควบคุมเรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ หรือว่าเพิ่มเสียงเปิดปิดวิทยุนะครับ แล้วก็เป็นเมาส์ด้วยสังเกตตรงนี้นะครับ จะเป็นเมาส์เลื่อนๆได้ด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่ปุ่มกดธรรมดาเป็นเมาส์นะครับ แล้วก็ปุ่ม home นะครับ ปุ่มย้อนกลับนะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะ control ตัวหน้าจอด้านนี้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับจะควบคุมจอหลักนะครับ ผมก็ยังคงเป็นเมาส์อยู่นะครับ ถ้าคุณสังเกตดีๆว่าเลื่อนไปมันก็จะมีเสียงกุ๊บตับกุ๊บตับกุ๊บตับนะครับ หรือว่าปรับไปที่ home ได้นะครับ แล้วก็สามารถตั้งระบบ Cruise Control จนถึงระยะเบรกได้นะครับ ก็มาพร้อมกับ Paddle Shift นะครับ ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นตัวเพิ่มเกียร์ ฝั่งซ้ายจะเป็นตัวลดเกียร์นะครับ แล้วก็จะเป็นเกียร์ Tiptronic 9 Speed แล้วนะครับ จะเป็นหัวเกียร์เล็กนะครับMercedes-Benz รุ่นหลังๆนะครับ เกียร์จะอยู่ตรงเหมือนไฟเลี้ยวของรถญี่ปุ่นทั่วๆไปนะครับ แต่ตรงนี้จะเป็นระบบเกียร์ของเขาเลยก็คือกดลงนะครับ จะเป็นตัว D นะครับ คือเดินหน้านะครับ ดันขึ้นให้สุดจะเป็นถอยหลังนะครับ หรือว่าเราจะกดปุ่มนะครับ ก็คือกดปุ่มล็อก P นะครับ ตรงนี้ก็บ่งบอกของ position ของเกียร์ทุกอย่างอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ตัวจอนะครับก็จะเป็นจอยาวเป็นจอ TFT นะครับ แบ่งกระบวนการการประมวลผลนะครับ ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะบอก information ของรถทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วเป็นตัวรอบนะครับ เป็น position หรือ information ของรถทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็หน้าจอนะครับ ก็จะบ่งบอกความเป็น AMG ว่าเป็น AMG แท้นะครับ ไม่ได้ซื้อมาเพิ่มนะครับ แล้วก็สามารถปรับจอนะครับ เป็นโหมดคลาสสิกก็ได้นะครับ หรือว่าเป็น progressive ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นโหมดคลาสสิกแล้วก็ progressive ก็จะเป็นแบบดูเทคโนโลยีดู hyper นิดนึงนะครับ จอนะครับก็จะเป็น TFT อย่างที่ผมบอกนะครับ เป็นจอ TFT ยาวมากๆเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นตัวที่สามารถเซตนะครับตำแหน่งต่างๆ วิทยุนะครับ เครื่องเสียงต่างๆบ่งบอกแอร์บ่งบอก map แผนที่ต่างๆ อยู่ในจอนี้ได้หมดเลยนะครับ Mercedes-Benz นะครับก็ได้ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมาออกแบบให้ดูมีความหรูหรานะครับ ซึ่งค่ายบางค่ายนะครับของคนที่ผลิตรถยนต์นะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจแล้วก็นำไปใช้ด้วยครับ ส่วนด้านจอนี้ผมจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันในการเล่นน่ะมันเยอะมากๆเลย ถ้าเล่นเนี่ยผมว่าครึ่งวันก็ไม่ครบอะครับ เพราะว่ามันมีฟังก์ชันต่างๆ เยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วก็มีมัลติมีเดียเยอะมากนะครับ แล้วก็ Mercedes-Benz นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์ ของการที่เขาเคยออกแบบเครื่องบินนะครับ ก็คือ ถ้ารูปทรงต่างๆ ถ้าสังเกตนะครับ จะเหมือนมาตรวัด ในเครื่องบินนะครับ position ต่างๆนะครับ จะเหมือนเครื่องบินมากๆเลย ก็ทำให้ได้รับแรงบันดาลใจมาใช้กับรถคันนี้ด้วย นะครับ แล้วก็ด้านหน้านะครับก็จะเป็นด้านบนเนี่ยปุ่มต่างๆ ก็จะเป็นตัวควบคุมแอร์นะครับผมแล้วก็ลงมาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มลัดเขาเรียกว่าปุ่มลัดนะครับ ก็คือสามารถกดปุ่มนะครับ เข้าไปที่หน้าจอได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องไปผ่านเมนูต่างๆนะครับ ได้เลยแล้วก็มีไฟผ่าหมากหรือไฟกระพริบนะครับ อยู่ตรงนี้ด้วย ไล่ลงมาก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ ด้านในเนี่ยเป็น fast charge ด้วยนะครับ เป็นมือถือแบบสามารถเป็น wireless charge นะครับ วางมือถือแล้วก็ชาร์จได้เลย นี่ตัวพอร์ตนะครับที่เป็น Apple CarPlay ด้วย ที่วางแก้วผมว่าด้านหน้าเนี่ยเป็นจุดตำแหน่งที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าการที่เราวางตำแหน่งด้านแก้วด้านหน้าเนี่ยมันพอเหมาะและพอดีในการหยิบแก้ว แต่ถ้าอยู่ตรงกลางหรืออยู่ด้านหลังเนี่ยมันก็จะหยิบยากแล้ว ผมว่าตำแหน่งที่ดีที่สุดเนี่ยของการวางแก้วคือจุดตรงนี้เลยครับ แล้วก็ตัดลวดลายคาร์บอนนะครับ เพิ่มความหรูหราความเป็นสปอร์ตมากขึ้น และด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นตัว dynamic โหมดการขับขี่และนะครับเรื่องระบบช่วงล่าง การลื่นไถลตัวนี้ก็จะเป็นตัวเมาส์ที่สามารถควบคุมหน้าจอได้ด้วยเห็นไหมครับเวลาผมเลื่อนไปก็สามารถเลื่อนด้านของด้านจอตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดปิดวิทยุนะครับ แล้วตัวนี้จะเป็นตัว Auto Stop Start นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพวกระบบ เซ็นเซอร์ต่างๆ รอบคันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ด้านหน้าด้านข้างด้านหลังมีครบหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับก็จะเป็นที่เก็บของแล้วนะครับ ก็จะมีปุ่มกดนะครับปึ๊บนะครับ ก็สามารถเก็บของไว้ในนี้ได้นะครับ ก็ต่อ USB ได้ 2 พอร์ตนะครับ อยู่ในนี้ สำหรับคนที่อยากจะชาร์จมือถือผ่าน USB ก็เสียบตรงนี้ได้เลย สำหรับรถคันนี้นะครับ ก็จะมี e-Beam Light รอบคันเลยนะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ก็จะมีอยู่ตรงนี้นะครับ รอบคันเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือปรับแสงได้ด้วย ปรับแสงตามที่เราต้องการเลยทีเดียว ส่วนด้านบนนะครับ ก็จะมีซันรูฟนะครับ เป็นผ้าม่านนะเป็นม่านไฟฟ้านะครับ ทำให้เราแบบว่าดูไม่อึดอัดนะครับ แล้วก็สามารถนะครับเปิดซันรูฟได้ด้วยนะครับ ก็คือโยกขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับ ด้วยที่เมืองไทยนะครับมันเป็นเมืองร้อนนะครับสำหรับคนที่เราจอดรถตากแดดนานๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมว่าซันรูฟข้อดีของซันรูฟอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือเวลาเราเปิดนะครับมันจะช่วยระบายความร้อนของตัวรถออกไปนอกรถได้เร็วกว่ากระจกด้านข้างตรงนี้ก็สามารถให้ระบายความร้อนออกไปจากตัวรถได้เร็วขึ้นนะครับผม ก็ด้านหลังนะครับผมก็เริ่มจากแผงประตูเลยนะครับก็จะมีตัวบังแดดนะครับก็คือเลื่อนม่านบังแดดขึ้นมานะครับก็จะมีตัวเล็กกั้นด้วยนะครับมีตัวเล็กกั้นบังแดดด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเครื่องเสียง Mercedes นะครับผมแล้วก็มี e b Light นะครับอยู่ตรงแผงประตูด้วยแล้วมี Welcome Light อยู่ด้านล่างส่วนด้านหลังก็อย่างที่ผมบอกครับมันจะเป็นกึ่ง bucket seat นะครับเบาะจะเป็นกึ่ง bucket seat เนี่ยมันมีเพิ่มความหนานุ่มเหมือนขอบพิซซ่าที่ผมบอกมันก็ให้ความนุ่มนวลเวลาเรานั่งนะครับหรือว่าเดินทางไกลมันก็จะนั่งสบายนะครับรู้สึกไม่อึดอัด legroom ก็ เหลืออยู่2กำปั้นนะครับ headroom ก็เหลืออยู่2กำปั้นเหมือนกันนะครับเบาะตัดด้วยด้ายแดงแล้วก็ belt แดงด้วยนะครับเพิ่มความเป็นสปอร์ตตัวนี้นะครับก็จะมีแอร์ด้านหลังนะครับคนที่นั่งด้านหลังก็จะไม่ร้อนไม่ต้องรอพึ่งแอร์จากคนด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีที่ชาร์จมือถือนะครับหรือว่าที่จุดบุหรี่นะครับ MAC สามารถวางเอกสารนะครับเสียบวางของเอกสารได้นะครับพอเราเลื่อนเบาะลงมานะครับ ก็จะมีที่วางแก้วด้วยนะครับจากถ้าเราไม่มีแก้วนะครับหรือถ้าเรามีแก้วเรากดปุ่มเนี้ย ปุ๊บ นะครับ ได้กดปุ่มนี้นะครับออกมานะครับ ก็จะสามารถวางแก้วได้ขนาดไซส์เยติเลยนะครับไซส์ใหญ่มากนะครับถ้าเราดูดีๆนะครับ เนี่ยดูดิได้ขนาดถึงไซส์เยติเลยนะครับถึงจำนวน2ใบเลยนะครับแล้วก็สามารถเปิด นะครับ เหมือนถาดกินข้าวเลยอ่ะผมมองว่าตรงนี้มันสามารถสมมุติถ้ามีเด็กนั่งเนี่ยนั่งกินข้าวได้เลยอ่ะ นะครับก็ถือว่าอเนกประสงค์นะครับ ก็คือมี ISOFIX ด้วยสามารถต่อคาร์ซีทได้เลยครับภายในก็หมดแล้วนะครับก็คือมีความเป็นสปอร์ตหรูหรานะครับเรามาดูฝาท้ายกันครับว่าสามารถเก็บสัมภาระได้มากน้อยขนาดไหนกันดีกว่าครับ ของรถ Mercedes-Benz รุ่นนี้นะครับมีทั้งหมด4จุดเลยนะครับคือ1นะครับกดผ่านกุญแจนะครับ2นะครับกดจากตรงประตูคนขับนะครับก็สามารถเปิดปิดได้นะครับแล้วก็3ก็จะเป็น kick sensor นะครับสามารถ เตะแล้วก็ฝาท้ายเปิดปิดได้นะครับแล้วก็4เนี่ยเป็นระบบ manual นะครับก็คือเอามือตรงใต้โลโก้เบนซ์นะครับมือแล้วกดเข้าหาตัวนะครับก็สามารถเปิดฝาท้ายได้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นฝาท้ายสามารถกดปิดได้ นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ แล้วก็มี welcome light นะครับแล้วก็มีตัวสะท้อนแสงถ้ารีวิวกับบีเรียบหรูนะครับถ้าไม่เข้าไปให้ดูว่ามันลึกขนาดไหนมันจุได้ขนาดไหนครับก็ไม่ใช่เรานะครับเดี๋ยวผมเข้าไปดูให้ดูนะครับว่า มันจุได้ขนาดไหนนะครับ ผมสูง 170 นะครับ โหยลึกมาก โหยลึกสามารถใส่ถุงกอล์ฟได้แบบไซส์ใหญ่เลยอะ ลึกแล้วก็ยาวด้วยเนี่ยไม่รู้สึกอึดอัดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการให้แบบว่าจุของได้เยอะขึ้นอีกนะครับก็สามารถนะครับ ดันตรงนี้นะครับแล้วก็ผลักไปด้านหน้าปึ้ง ผลักตรงนี้ปึ๊บผลักไปด้านหน้าปึ้ง โอ้โหแม่เจ้า นึกว่ารถบรรทุก นึกว่ารถกระบะ นะครับยาวมากก่อนที่เราจะพับเบาะ มานะครับก็จะเป็นรถ4ที่นั่งนะครับแล้วก็มีบวก1นะครับเขาเรียกว่า4ที่นั่งบวก1นะครับสำหรับพับเบาะลงมาเนี่ยครับก็จะกลายเป็นรถ2ที่นั่งนะครับแล้วก็2ที่นอนด้วยครับ รถคันนี้โอ้โหกว้างมากนะครับ นะครับผมแล้วก็ดูด้านล่างนะครับมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยางรันแฟตแล้วนะครับผมก็จะมีตะกร้าใส่ของนะครับมีตัวช่วยดึงรถนะครับสำหรับรถที่แบบต้องการขึ้นรถสไลด์ก็สามารถดึงได้มีตัว ซ่อมยางนะครับเพราะว่ายางรันแฟตรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับจะไม่ต้องมียางอะไหล่แล้วนะครับก็คือมีตัวชุดซ่อมยางมีตัวปั๊มลม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Mercedes-Benz E53 ตัว AMG Dynamic คันนี้นะครับ มาพร้อมกับขุมพลังนะครับเครื่อง 6 สูบเทอร์โบนะครับให้กำลังแรงม้าถึง 435 แรงม้าพร้อมกับ EQ Boost Motor นะครับให้กำลังเพิ่มอีก 20 แรงม้าเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับ จะบอกเลยว่าตัว AMG ตัว 53 เนี่ย ที่ผลิตในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดอยู่ 2 ตัวจะมี CLS 53 กับ E53 แต่จะบอกว่า E53 เขาไม่ผลิตแล้วครับหยุดผลิตแล้วเพราะฉะนั้นรถคันนี้จะเป็นรถ rare item คันหนึ่งเลย แล้วที่สำคัญนะครับรถคันนี้ยังมี warranty เหลืออีก 2 ปีเลย เอาง่ายๆคือคุณใช้ แล้วไม่ต้องกังวลเรื่องการ maintenance เลยอีก 2 ปีเลยทีเดียว กับราคาที่ไม่แพงมากจนเกินไปด้วยถ้าใครอยากได้ราคาพิเศษนะครับก็สามารถติดต่อผมบีเรียบหรู ผ่าน K Auto Center ได้เลยครับและถ้าใครนะครับก็ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามได้ด้วยนะครับก็วันนี้ยังไงต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ